สนับสนุนโดยกาแฟฟาทีคอฟฟี่กาแฟเพื่อสุขภาพกาแฟ three in one ไม่มีไขมันให้กลิ่นกาแฟแท้ สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารแคลเพล็กแคลเซียมบำรุงกระดูก สนับสนุนโดยน้ำมันงาดำเซซามิเอ็กลดความดันโลหิตต้านอนุมูลอิสระต้องขวดนี้เลย ครอบครัวตั้งเด่นไชย นำพุทธศาสนิกชนร่วมพิธีใหญ่แห่งปีมังกรทอง ป้าเชงนางบุญไทยตั้งเด่นไชย ประธานบริหารหจก.เด่นชัยปากน้ำ ผู้ก่อตั้งเครือเด่นชัยกรุ๊ป และครอบครัวตั้งเด่นชัย จัดพิธีมงคลเปิดฤกษ์ปีมังกร ไหว้ฟ้าดินถวายพุทธบูชาวิหารพระโพธิสัตว์พระแม่กวนอิม อวโลกิเตศวรโพธิสัตว์ ฟอกหนังกมสามสิบ บางเมฆขาว ตำบลท้ายบ้าน อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรปราการ โดยมีอาจารย์นาวินอมิตาเรืองกิจ ประธานบริหารพุทธสถานจีเต็กลิ้ม จังหวัดนครนายกเป็นเจ้าพิธี พระสงฆ์จีนเก้ารูปจากวัดปงจังหวัดราชบุรี มาสวดเจริญพระพุทธมนต์พิธีเวียนเทียนสะเดาะเคราะห์ให้กับผู้ที่เข้าร่วมพิธี ประกอบไปด้วยคณะผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น หัวหน้าส่วนราชการ เจ้าของบริษัทห้างร้านและพ่อค้าประชาชน นำโดยนายสุภมิตรชินศรีผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการ ผู้มีจิตศรัทธาในองค์พระโพธิสัตว์พระแม่กวนอิม อวโรกิเตศวรโพธิสัตว์เพื่อความเป็นสิริมงคล จากนั้นป้าเชงพร้อมครอบครัวตั้งเด่นชัยและแขกผู้มีเกียรติ ร่วมกันถวายภัตตาหารเพลและจตุปัจจัยไทยธรรมแด่พระภิกษุสงฆ์พระสงฆ์อนุโมทนากรวดน้ำรับพร
ซาซือปีซาซือเก็บเก้าอี้ด้านข้างออก เคลียร์พื้นที่ด้านข้างเก้าอี้เก็บออกหมดเลย ให้มีทางเดินยกพัดลมเก็บกันไปก่อน จีตีสองพอ อันนี้ถือว่าเป็นมงคลในปีมังกร และวันนี้ถือว่าเป็นขึ้นเก้าค่ำเดือนหนึ่งเป็นวันเกิดของฟ้าดินนะครับตามจันทรคติแบบจีนซึ่งทั่วประเทศวันนี้ก็จะมีการสักการะไหว้ เทพฟ้าดิน ที่วิหารพระโพธิสัตว์ บางเมฆขาวตรงนี้ก็ถือฤกษ์อันเป็นมงคลตั้งแต่ก่อสร้างมาเป็นเวลาสองปีเกือบสองปีเราก็เลยจะได้ใช้ฤกษ์มงคลวันนี้เปิดฟ้าเปิดดินเปิดโชคลาภให้กับชาวพี่น้องจังหวัดสมุทรปราการและสาธุชนโดยมีท่านผู้ว่าราชการจังหวัดมาเป็นต้นเป็นประธานและก็สาธุชนและประชาชนนะครับมาร่วมศรัทธาในบุญนี้ฉะนั้นก็ขอให้บุญกุศลในการเปิดฟ้าเปิดดินนะครับให้ พี่น้องประชาชนชาวชาวจังหวัดสมุทรปราการอีกทั้งสาธุชนทุกท่าน ที่มาร่วมกันในวันนี้ จงประสบความสำเร็จความเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานในชีวิตและมีโชคมีชัยเฮงเฮงขอข้อตัวทางตัวทางทุกคนนะครับขอให้โชคดีครับ
นะครับก็สวัสดีครับ
ทีมข่าว เออีซี
อันนี้ถือว่าเป็นมงคลในปีมังกร
ทีวี Channel รายงาน สนับสนุนโดยกาแฟฟาทีคอฟฟี่กาแฟเพื่อสุขภาพกาแฟ three in one ไม่มีไขมันให้กลิ่นกาแฟแท้ สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารแคลเพล็กแคลเซียมบำรุงกระดูก สนับสนุนโดยน้ำมันงาดำเซซามิเอ็กลดความดันโลหิตต้านอนุมูลอิสระต้องขวดนี้เลย